กระดานที่สี่ เซียนสุไล สีแดง พบ เซียนนุรดิงสีขาว กระดานนี้เซียนนุรดิงนะครับต้องชนะให้ได้ ถ้าเสมอหรือแพ้เกมจบครับ มาดูกันเซียนนุรดิงนะครับ จะมีแต้มอะไรนะครับ สีขาวเปิดเป็นทรงห้าแต้ม สีแดงออกตัวนี้ มีโอกาสจะเล่นหมากมาตรฐาน ไปครับ จะเล่นกองโจร ผมไม่ไปกองโจรครับออกตัวนี้ครับ กึ่งโจร สีแดงมาตรฐาน บุกเข้ากลางครับ สีขาวออกตัวนี้ เป็นกึ่งโจรอาจารย์สืบ แดงยกหาง ดูจังหวะนี้นะครับ เซียนนุรดิงนะครับออกตัวนี้ เล่นแต้มเซียนซง สมัยก่อนเซียนซงเดินตัวนี้ครับ เล่นกับอาจารย์สุกิจ สุไลนะครับไปตัวนี้ ขาวออกข้างๆ จังหวะนี้ครับเป็นจังหวะสำคัญของเกม ถ้าสีแดงเดินถูกชนะ เดินผิดมีโอกาสแพ้เลยนะครับ จังหวะนี้เซียนสุไลต่อครับ เพื่อนๆดูให้ดีนะครับ สีขาวแทรก สีแดงหลบ แทรกกินครับ จังหวะนี้ต้องปิดครับ ดูให้ดีนะครับเพื่อนๆจังหวะนี้ มีแต้มสวยๆ สีขาวโยนให้กิน แล้วก็โยนให้กินอีกตัวครับ สีแดงกิน สีขาวกินสองต่อครับ เข้าฮอต แล้วก็เตรียมกินอีกตัวครับตัวนี้ สีขาวกินครับ โอ้จังหวะนี้สีแดงเป็นต่อนะครับหนึ่งตัว เซียนสุไลเข้าฮอต ตรงนี้ถ้าสีขาวเดินเรียบๆนะครับเดินเบี้ยขึ้นมา น่าจะชนะไม่ยากครับ แต่เซียนนุรดิงนะครับ อ่านว่า ถ้าโยนให้กินสองตัว ก็น่าจะเอาอยู่ครับ ตัดสินใจโยนให้กินครับ โยนอีกตัวครับ สีแดงกิน สีขาวกิน สีแดงไปครับ ขาวเอาฮอตมากัน แดงออกตัวนี้ครับทำท่าจะต่อฮอต สีขาวครับไหลเบี้ยลงมา ไปครับ จะเข้าฮอต กันไว้ก่อนครับสีขาว เดินขึ้นไป ได้ลุ้นครับได้ลุ้น สีแดงไปจ่อฮอตครับ จังหวะนี้ สีขาวครับเซียนนุรดิงออกตัวนี้มา โอ้โหสีแดงเข้าฮอตไม่ได้เลยนะครับ ถ้าเข้าโดนต่อฮอต ตัดสินใจครับเข้าฮอต สีขาวปล่อยให้กิน สีแดงกินครับ สีขาวกิน เป็นเซียนนุรดิงนะครับ ชนะไป เล่นกันต่อครับ กติกาพิเศษ